Biotime เป็นบริษัทที่ร่วมมือพัฒนาต่อยอดกับบริษัทยาระดับโลก ได้แก่ Roche Holding AG Best Medical GmbH Sanofi USA Medis โดยมีการขยายการเติบโตอย่างรวดเร็ว เป้าหมายของเราคือการหานวัตกรรมใหม่ เพื่อให้คนไข้เข้าถึงการตรวจเช็คโควิด -19 รวดเร็วอย่างมีคุณภาพ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย โควิด -19 เป็นโรคอุบัติใหม่ จึงแพร่เชื้อง่าย อีกทั้งยังไม่มีวัคซีนป้องกัน ส่งผลให้ติดเชื้อได้ง่าย และที่สำคัญการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ยังต้องใช้ขั้นตอนการตรวจหาที่ซับซ้อน และเข้าถึงได้ยากในขณะนี้ Biotime จึงได้พัฒนาและผลิตชุดตรวจภูมิคุ้มกันเพื่อคัดกรองเชื้อโควิด -19 เบื้องต้น เพื่อการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ในเบื้องต้น ชุดตรวจภูมิคุ้มกันเพื่อคัดกรองเชื้อโควิด -19 เบื้องต้น ยี่ห้อ Biotime ใช้ตรวจหาความผิดปกติของอิมมูโนโกลบูลิน M หรือ IgM และอิมมูโนโกลบูลิน G หรือ IgG ภายในกล่องจะประกอบด้วย หลอดหยดเลือด แผ่นทดสอบ น้ำยา เป็นการตรวจอย่างง่าย มีความแม่นยำ และใช้เวลาเพียง 10-15 นาที วิธีการใช้งาน 1. ใช้เข็มเจาะปลายนิ้วมือเพื่อเก็บตัวอย่างเลือด 2. หยดตัวอย่างเลือด 1-2 หยดลงในช่อง S บนตลับตรวจ 3. หยดน้ำยา 2-3 หยดลงในช่อง D บนตลับตรวจ 4. รอ 10-15 นาทีเพื่ออ่านผลความผิดปกติของอิมมูโนโกลบูลิน M หรือ IgM และอิมมูโนโกลบูลิน G หรือ IgG เป็นการตรวจอย่างง่าย การแปลผลตรวจวิเคราะห์ ผลการตรวจแอนติบอดีอย่างเดียวไม่สามารถใช้วินิจฉัย หรือบอกว่าติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อโรคโควิด -19 ได้ ควรแปลผลร่วมกับข้อมูลความรุนแรงของการระบาดในพื้นที่ ประวัติ และอาการทางคลินิก การตรวจแอนติบอดีสามารถใช้เป็นชุดทดสอบเสริมกับวิธี PT PCR เพื่อเพิ่มความไวในการตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ผลบวก Positive ปรากฏสี 2 ขีด แสดงว่าตรวจพบ SARS-CoV-2 Antibody ในเลือด ผลบวกอาจหมายถึงผู้ป่วยกำลังติดเชื้อ หรือเคยติดเชื้อมาก่อน แนะนำให้ตรวจหาเชื้อไวรัสด้วยหลักการ RT-PCR เพื่อเป็นการยืนยันต่อไป ผลลบ Negative ปรากฏสี 1 ขีด แสดงว่าไม่ตรวจพบ SARS-CoV-2 Antibody ในเลือด ผลลบอาจหมายถึงร่างกายไม่ได้ติดเชื้อหรือกำลังติดเชื้อ แต่ระยะเวลาไม่นานพอให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคโควิด -19 หากพบว่ามีไข้ ไอ อ่อนเพลีย หรือเป็นผู้มีประวัติเสี่ยง แนะนำให้ตรวจหาเชื้อไวรัสด้วยหลักการ RT-PCR หรือทดสอบซ้ำหลังจากครบ 1 สัปดาห์ หากแสดงผลนอกเหนือจากนั้น หมายถึงชุดตรวจผิดปกติ หรือทำการตรวจผิดพลาด ชุดตรวจภูมิคุ้มกันเพื่อคัดกรองเชื้อโควิด -19 เบื้องต้น Biotime สามารถทำการตรวจได้จากเลือด พลาสมา และซีรั่ม มีผลการทดสอบความไว แม่นยำถึง 96.6% และความจำเพาะสูงสุดถึง 100% โดยทดสอบจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 500 เคส เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและมีความแม่นยำสูงสุด โดยทีมงานวิจัยทางการแพทย์มืออาชีพ จาก California Sanford Burnham UCSD และ Texas A&M University ซึ่งได้มีการร่วมงานกับมหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินประเทศจีน Biotime ได้รับรางวัลเป็นจำนวนมาก จากการวิจัยและพัฒนาที่แข็งแกร่ง และการบริหารลูกค้าที่ยอดเยี่ยม ได้รับรางวัล National High-Tech Enterprise of China in October 2017 เซี่ยเหมินได้รับรางวัลผู้นำด้านเทคโนโลยีองค์กรขนาดเล็ก ในเดือนมิถุนายน 2560 รางวัลองค์กรนวัตกรรม R&D ในจังหวัดฟูเจียน ในเดือนมิถุนายน 2560 องค์กรการสาธิตของเซี่ยเหมินได้รับรางวัลอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพ ในเดือนกรกฎาคม 2017 ชุดตรวจภูมิคุ้มกันเพื่อคัดกรองเชื้อโควิด -19 เบื้องต้น Biotime ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลกในประเทศจีน ผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองจาก SGS ประเทศจีน ได้รับอนุญาตส่งออกอย่างถูกต้องจากรัฐบาลจีน ได้รับอนุญาตจำหน่ายในสหภาพยุโรป ได้รับรองการขึ้นทะเบียนเครื่องมือแพทย์จากกระทรวงสุขภาพ ประเทศอังกฤษ FDA รัสเซีย และ FDA เอกวาดอร์ Biotime มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 500,000 ถึง 800,000 ชิ้นต่อวัน เพื่อให้ทันต่อความต้องการของโลก ชุดตรวจภูมิคุ้มกันเพื่อคัดกรองเชื้อโควิด -19 เบื้องต้น Biotime จำหน่ายได้แล้วทั่วโลก ทั้งทวีปเอเชีย ยุโรป แอฟริกา โอเชียเนีย นอร์ทอเมริกา เซาท์อเมริกา จึงมั่นใจในคุณภาพของชุดตรวจภูมิคุ้มกันเพื่อคัดกรองเชื้อโควิด -19 เบื้องต้น Biotime Biotime เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไทย